ไฟฟ้าไปแรงแรงกลองจังหวะมันโซโล
สวัสดีครับ ในเวลานี้เราจะมาเปรียบเทียบแสนยานุภาพของกองทัพอาเซียน vs EU เวลานี้เราจะมาดูว่า ศักยภาพของอาเซียน จะสามารถเทียบกับ EU ได้หรือเปล่า เชิญรับชมด้วยกันครับ งบกลาโหม อาเซียน 48.11 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ EU 410 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ทหารประจำการ อาเซียน 268,850 นาย EU 1,700,000 นาย ทหารสำรอง อาเซียน 6,54,500 นาย EU 2,420,909 นาย กองทัพบก รถถัง อาเซียน 4,372 คัน EU 5,104 คัน รถหุ้มเกราะ อาเซียน 115,121 คัน EU 560,680 คัน รถ IFV อาเซียน 2,968 คัน EU 9,892 คัน รถ APC อาเซียน 7,828 คัน EU 58,620 คัน รถ MRAP อาเซียน 1,274 คัน EU 11,315 คัน ปืนใหญ่ตาจร อาเซียน 723 คัน EU 2,247 คัน ปืนใหญ่ลากจูง อาเซียน 4,457 กระบอก EU 5,031 กระบอก จรวดหลายลำกล้อง อาเซียน 1,783 คัน EU 668 คัน กองทัพเรือ เรือรบทั้งหมด อาเซียน 1,190 ลำ EU 2,213 ลำ เรือบรรทุกเครื่องบิน อาเซียน ไม่มี EU 4 ลำ เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ อาเซียน 1 ลำ EU 3 ลำ เรือฟริเกต อาเซียน 43 ลำ EU 95 ลำ เรือคอร์เวต อาเซียน 57 ลำ EU 32 ลำ เรือพิฆาต อาเซียน ไม่มี EU 14 ลำ เรือดำน้ำ อาเซียน 24 ลำ EU 51 ลำ เรือตรวจการ อาเซียน 546 ลำ EU 548 ลำ เรือทุ่นระเบิด อาเซียน 36 ลำ EU 149 ลำ กองทัพอากาศ อากาศยานรบทั้งหมด อาเซียน 2,146 ลำ EU 6,270 ลำ เครื่องบินรบ อาเซียน 436 ลำ EU 1,489 ลำ เครื่องบินอเนกประสงค์ อาเซียน 270 ลำ EU 962 ลำ เครื่องบินโจมตี อาเซียน 164 ลำ EU 326 ลำ เครื่องบินภารกิจพิเศษ อาเซียน 68 ลำ EU 209 ลำ เครื่องบินฝึก อาเซียน 551 ลำ EU 1,322 ลำ เครื่องบินเติมน้ำมัน อาเซียน 20 ลำ EU 48 ลำ เครื่องบินแอร์แวก อาเซียน 6 ลำ EU 65 ลำ เครื่องบินลาดตระเวน อาเซียน ไม่มี EU 87 ลำ เครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อาเซียน ไม่มี EU 38 ลำ เครื่องบินขนส่ง อาเซียน 217 ลำ EU 462 ลำ เฮลิคอปเตอร์ อาเซียน 871 ลำ EU 2,939 ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี อาเซียน 63 ลำ EU 358 ลำ โดรน UAV อาเซียน 178 ลำ EU 1,000 ลำ กองกำลังนิวเคลียร์ อาวุธนิวเคลียร์ อาเซียน ไม่มี EU 300 ลูก อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ อาเซียน ไม่มี EU 200 ลูก อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธี อาเซียน ไม่มี EU 90-100 ลูก SLBM อาเซียน ไม่มี EU 64 ลูก EU มีความได้เปรียบในด้านจำนวนของกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และกองกำลังนิวเคลียร์ ส่วนอาเซียนมีความได้เปรียบในด้านจำนวนของกำลังพล แล้วเพื่อนๆ มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการเปรียบเทียบแสนยานุภาพของกองทัพอาเซียน vs EU ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ